สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องช่างไฟฟ้าไม่ตกต่ำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากับเจ้าหินเจีย Bosch Gws6-100 นะครับ เป็นหินเจียตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยตัวนี้ ซึ่งผมชื่นชอบยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง นะครับ ตัวนี้ผมได้ไปเดินตลาดนัดแถวบ้านแล้วก็เห็นเขาเอามาวางขาย ในราคา 150 บาทนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อมา และก็ได้ถามทาง คนที่ขายเขาบอกว่า มันไม่มีแปรงถ่าน และก็มันไม่มี สวิตช์เปิดปิดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสวิตช์ข้างนะครับ ต่างจากตัวอื่นทั่วไปคือจะเป็นสวิตช์ล่างตรงนี้ ซึ่งสวิตช์ข้างก็เหมือนกับที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยคือ เปิดข้าง เมื่อสมัยก่อนที่ผมทำงานที่ กรุงเทพนะครับ แล้วผมก็ได้เป็นช่างนี่แหละ แล้วได้เอาพวกหินเจียเนี่ยไป ซ่อมงานที่หน้างาน ผมก็ได้ใช้ หินเจียตัวนี้แหละ รุ่นนี้แหละนะครับ ไปตัดเหล็ก แล้วใบตัดมันหนีบ แล้วทำให้หินเจียตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยหลุดมือผมไป มันได้กระแทกกับพื้นแล้วก็มันหยุดการทำงานนะครับ เพราะว่าสวิตช์ตรงเนี้ยมันโดนมันน่าจะตกลงพื้นแล้วก็ สวิตช์ตัวเนี้ยมัน กระเด้งกระดอนนะครับ แล้วมันสถานะเป็น ไม่ทำงาน ผมก็เลยชอบหินเจียรุ่นเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ แล้วผมก็คิดมาตั้งแต่ตอนนู้นว่าถ้าเป็นประเภทแบบ เปิดท้าย ผมคิดว่าหินเจียตัวเนี้ยมันน่าจะวิ่งไปไกลแน่นอนก่อนที่มันจะหยุดครับ เพราะว่า ก่อนที่สายมันจะหลุดแล้วมันก็จะหยุดลง นะครับ โอเคครับ แล้ว ตัวเนี้ย ผมว่ามันดูเป็น safety ดี แล้วก็ได้ฟังจากอาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกมานะครับ ว่ามันเป็นรุ่นที่ แบบ โอเคแหละมันดีมาก สำหรับเป็นสวิตช์ที่เปิดข้าง แต่มันก็มีข้อเสียคือ สวิตช์ตัวกดลูกสวิตช์ภายในของมันนะครับ มันเป็นพลาสติก มันไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่ และมันจะพังง่าย เดี๋ยวเรามา ดูภายในของมันนะครับ ซึ่ง ที่ผมได้ถามทางร้านมาก็คือมันไม่มีตัว เปิดปิดตรงนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อมา เป็น ตัวเปิดปิดเขาคือก้านสวิตช์ การสวิตช์เปิดปิดนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ ตัวเลื่อน เปิดปิด ซึ่งตัวเลื่อนตัวนี้ จะอยู่ภายนอกบริเวณนี้นะครับ และอีกอย่างคือ แปรงถ่าน ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ผมไปแกะเอาจาก หินเจีย ร้านขายของเก่าแถวบ้านมา เพราะว่าผมก็เคยซ่อมตัวนี้มานะครับ ว่ามันเป็นแปรงถ่านที่สามารถใส่กันได้ นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดภายในครับ ว่ามันมีอะไรที่เสียหายบ้างหรือเปล่า เพราะว่าในราคา 150 บาทนี่คือแบบ มันอาจจะมีอะไรพังอยู่ภายในนะครับ มาลองแกะกันดู แกะส่วนของตัวหัวเจียวครับ ด้านในก็สกปรกพอสมควรนะครับ จะมีฟันเฟืองอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ตัว ช่องลมนะครับ ตัวนี้คือช่องลมของเขา ดึงออกมาดูครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นชุด คอยภายในของเขานะครับ ตัวนี้ชุดคอยเราสังเกตดู เลยนะครับ ว่ามัน ชำรุด หรือว่ามันพังตรงไหน เราสังเกตด้วยตาเปล่ามองดูได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้ มัลติมิเตอร์เช็คดูนะครับ คือเช็คตาม ร่องสล็อตตรงนี้ครับ เอาเข็มแทงตรงตามร่องสล็อตตรงนี้ แต่ผมจะไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่า ผมสังเกตจากตาเปล่าแล้ว คือตัวเนี้ยมันไม่น่าจะ พังนะครับ ไม่น่าจะเสียหาย ตรงนี้ก็เป็นลูกปืนก็ยัง ใสๆดีอยู่ ตรงนี้เป็นชุด ขดลวดภายในของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตรงนี้กัน เพราะว่าแล้ว ไอตัวหินเจียรุ่นเนี้ย ส่วนมาก ตรงนี้จะไม่พังก่อนนะครับ ส่วนมากแล้วตรงเนี้ยจะพังก่อนจะไหม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตรง ชุดภายในตรงนี้กัน เปิดออกมาด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงนี้เป็นช่องที่เอาไว้ใส่ แปรงถ่าน จะมีทะแยงมุมกันนะครับสองข้าง ตรงนี้ผมจะยังไม่แกะออกมาดูนะครับผมจะวัด ค่าตรงนี้เลย วิธีการวัดก็วัดง่ายๆครับ ตั้งค่ามิเตอร์ไปที่ โอห์มนะครับ แล้วก็ ใช้เข็ม ของมิเตอร์เนี้ยจิ้มไปที่ขดลวด จิ้มไปที่ ปลายลวดของขดนั้นๆนะครับ โอเคครับค่าตัวนี้ขึ้นที่ 3.5 โอห์มนะครับ แล้วเราก็พลิกด้านไปอีกขดลวดอีกด้านหนึ่งครับ แล้วเราก็ ไป ลองเช็คดู อีกขดหนึ่งของเขานะครับ อยู่ที่ 3.6 โอห์มครับใกล้เคียงกันทั้งสองขดเลย ผมมองว่าตัวเนี้ยมันไม่พังนะครับ ขดลวดตัวเนี้ยยังใช้ได้ดีอยู่ แต่ ก็เช็คดูอีกทีนึงครับโดยการถอดออกมาดู ถอดของเขามาดูเลยนะครับ ปลดเป็นมันจะเป็นแจ็คนะครับตรงนี้ ปลดออกมาได้ ถอดออกมาเลย แล้วก็ ตบเข้าไปครับหนึ่งครั้ง ก็ดึงชุดคอยเขาออกมาดูได้เลยครับ ซึ่งชุดคอยตัวนี้มันจะแบ่งแยกกันออกนะครับมันจะเป็น2ชิ้น ภายในอีกชิ้นหนึ่ง เราก็มองด้วยตาเปล่าได้เลยครับ ตัวนี้ถ้ามันเกิดชำรุดหรือเสียหายมันจะมีรอยไหม้นะครับ รอยไหม้ที่เราสามารถมองออกได้เลยว่ามันชำรุดหรือว่ามันเสียหาย ตัวนี้ผมมองแล้วว่ามันไม่มีนะครับทั้งสองตัว ผมมองว่ามันไม่มีรอยชำรุดหรือรอยไหม้ทั้งสองตัวนะครับ โอเค มันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยกับราคา150 บาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่เข้ากลับไปที่เดิม แต่ก่อนใส่ คอยฝั่งนี้เข้าไปที่เดิมก็คือ ให้เรา ใส่ก้านสวิตช์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่ทำการเปลี่ยน ก้านสวิตช์ ตัวนี้ก็จะเหมือนไม้กอล์ฟ ลักษณะเหมือนไม้กอล์ฟ ใส่ด้านที่เป็น ด้านสั้นเนี้ยเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้คว่ำลงไปอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปตรงฝั่งที่มันเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับก็ใส่เข้าไป ภายในมันก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้มันจะเป็นสวิตช์นะครับให้เราเอาตัวนี้หย่อนลงไปในรู แล้วก็ลองดันดูนะครับ ใส่แค่นี้ครับใส่ง่ายๆ จากนั้น เราก็ใช้ตัวเลื่อนตัวนี้นะครับตัวเล็กๆเนี้ย เอานิ้ว ยัดกดภายในไว้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ กดเข้าไปที่รูเลย มันจะมีรูตรงนี้ครับ รูเล็กตรงนี้ให้เราเอาตัวนี้ ขึ้นด้านบนแล้วก็ กดเข้าไปที่รูได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยแล้วก็ลองกดดู มันจะล็อกนะครับ ปล่อยดู โอเค แล้วก็ลองกดดูอีกทีหนึ่ง มันจะล็อกครับ เรียบร้อยครับวิธีการใส่สวิตช์ตัวเนี้ย ใส่ง่ายๆครับ จากนั้นก็เอาขดลวดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ดัดสายให้มันตรงก่อนเพื่อที่เราจะ ยัดผ่านรูได้ง่ายนะครับ ก็ ยัดเข้าไปเลย ตรงนี้เขาจะเป็นร่องนะครับร่อง ยัดเข้าได้ง่ายๆนะครับ โอเคเรียบร้อย ยัดเข้าไปภายในเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ สายแจ็คเนี้ยกลับไปที่เดิม ถอดออกมาจากมุมไหนก็ใส่เข้าไปที่มุมนั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ขดลวดภายในก็ใส่เสร็จเรียบร้อย ลองกดดู โอเค กดดูครับ ใช้ได้ครับ แล้วก็ปล่อยดู ตอนนี้ เราจะทำการใส่ ทุ่นเข้าไปก่อนนะครับ ก็ ลักษณะนี้ เราก็ใส่ทุ่นเข้าไปเลย ฟืบ ให้พัดลมนี้อยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คอ ของเขาเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับทำการขันน็อต จากนั้นเราจะมาใส่แปรงถ่านกันนะครับ แปรงถ่านก็ใส่ได้ง่ายครับ บริเวณนี้จะมีสปริงนะครับเป็นสปริงที่ใช้ในการกดตัวแปรงถ่านเนี้ยให้มันแน่นนะครับ มาใส่กันเลยครับนี่ครับแปรงถ่าน ปกติมันจะยาวกว่านี้นะครับเพราะว่าแต่ว่าตัวเนี้ยผมเอาของเก่ามาใช้มันก็เลย จะสั้นๆลงหน่อย มาลองใช้ก่อนดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม มาใส่กันดูครับ เนี่ยครับวิธีใส่ ก็คือ หย่อนลงไปเลย ปึ๊บ เอาสายตัวเนี้ย เนี่ยครับ หรือไม่ก็ใส่สายนี้เข้าไปก่อน จากนั้นก็เอาแปรงถ่านนี้ กดลงไปในรูครับ ใช้ของกดลงไป แล้วเราเอาไขควงนะครับไขควงเล็ก งัดตัวสปริงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ ปล่อยเขาลงไปเขาจะกด แปรงถ่านตัวนี้แน่นเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ทำเหมือนกัน เราก็เอาหัวแจ็คตรงนี้ต่อเข้าไปที่จุดต่อนะครับ ตัวนี้จะแน่นมากนะเพราะว่ามันจะชิดกันแล้วมันจะใส่ยาก แล้วก็แน่นๆครับจากนั้นเอาแปรงถ่านเนี่ยใส่เข้าไปดูมันจะมีช่องพอดีกับตัวแปรงถ่านครับ กดไป แล้วเอาไขควงเล็กงัดตัวแผ่นสปริงนะครับมันจะเป็นสปริง ปล่อยลงไปมันจะกดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ จัดสายไฟให้มันเป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะวิ่งเข้าไปติดตรง ช่องนี้ได้นะครับ อาจจะชำรุดเสียหายได้ โอเคลองหมุนดู อ๋อลื่นดีครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดู ว่ามันใช้ได้ไหม หรือว่ามันพังหรือว่ามันใช้ไม่ได้ยังไง ผมก็เอาสายมารอ test นะครับเป็นสายเส้นเล็กๆอันนี้ใช้เพื่อ test อย่างเดียวนะครับไม่ได้เอาไปไว้ใช้งาน ซึ่งหินเจียตัวเนี้ย ผมมองดูแล้วว่าถ้ามันใช้งานได้เนี่ย ผมจะเอาไปทำเป็นโต๊ะนะครับเอาไปทำเป็นโต๊ะตัดไม้ เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบหินเจียที่เป็นแบบมีสายนะครับแบบมีสายที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ผมจะชอบหินเจียที่เป็นแบตเตอรี่มากกว่าเพราะว่า ในกรณีออกหน้างานนะครับ มันจะพกพาสะดวกแล้วก็ไม่ต้องหาไฟยากครับตัวนี้แค่ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม เราก็เอาไปหน้างานได้เลย ซึ่งต่างจากพวกนี้นะครับเราต้อง พื้นที่ไหนที่ไม่มีไฟฟ้าเราต้องดึงสายไฟฟ้ายาวไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้มันใช้งานได้ผมก็เลย ชอบเจ้าตัวไร้สายมากกว่านะครับ มาลองเทสดูครับ หามีดแป๊บนึง โอเคได้มาแล้วครับ เนี่ยเป็นสายไฟเส้นเล็กนะ อันนี้เพื่อทำการเทสนะครับ ยัดเข้าไปที่ ตัวนี้ก่อน ใส่ตรงนี้นะครับมันจะมีช่องให้ต่อ ตรงนี้ ตรงที่อยู่ใกล้ๆกับก้านนะครับ มันจะมีช่องให้ต่อ เนี่ยครับตรงนี้ เป็นไฟ AC นะครับเราจะ เอา เส้นไหนเข้าตรงมุมไหน ก็ได้นะครับ ไม่จำกัดว่าซ้ายจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นไฟ AC นะครับ ไม่ได้เอาไปต่อแล้วเอาไปใช้งานจริงนะครับ เทสดูว่าเขาใช้งานได้ไหมถ้า ใช้ไม่ได้ก็จะได้หาสาเหตุใหม่นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร โอเค ขันน็อตอัดท้ายดูนะครับ ถอดจุดนี้ออกเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใบซึ่งมันจะอันตรายเผื่อมันหมุนมาแล้วมันจะหลุดนะครับ วางไว้ ลองเสียบปลั๊กดู ตอนนี้สวิตช์เคลียร์นะครับไม่ได้เปิดไว้ ลองดูครับ มาลองกดดู โอเคครับใช้งานได้ครับตัวเนี้ย สวยงามครับ ตัวเนี้ย ถือว่าเสียงนิ่มมาก ที่สำคัญคือผมชอบมากเลยคือเป็นสวิตช์ที่ใช้ในการเปิดข้างตัวนี้ครับ ใกล้นิ้วเราดีแล้วก็ safety ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนะผมชอบแบบนี้ หลายๆท่านอาจจะชอบเป็นสวิตช์ ด้านล่าง อันนี้ก็ ชอบใครชอบมันครับ โอเคครับเรียบร้อย ได้ หินเจีย ไว้ใช้งาน หินเจียดีๆไว้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับ สวยงามครับตัวนี้ ก็ ฝากไว้นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมีการทำงานหรือว่าการซ่อมหรือว่าการรีวิวสิ่งของนะครับ ผมจะได้เอามาลง ให้ทุกท่านได้รับดูรับชมนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ กดติดตามกด Subscribe ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ